สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้เนี่ยพี่ใหญ่จะมาคุยกันในเรื่องของอุปกรณ์หรือเซตสำหรับการทำ Live Streaming คือหลังจากที่กระแสของการกักตัวเนาะอยู่บ้าน ก็มีหลายๆคนหันมาทำ Live Streaming บ้าง หรือว่าจำเป็นต้องทำประชุม Online ด้วยความที่ว่า work at home หรืออะไรประมาณนี้นะฮะ หลายๆคนก็เลยเริ่มจัดหาตัวกล้องมา ทีนี้พอได้กล้องมาเสร็จเนี่ยคำถามที่พี่ใหญ่เจอเยอะมากก็คือว่า แล้ว เราจะทำยังไงกับกล้องดี ให้สามารถที่จะ Live Streaming ให้ได้ภาพสวยๆ พี่ใหญ่ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าในชุดสำหรับการทำ Live Streaming เนี่ยนอกจากที่เรามีตัวกล้องแล้วจะต้องมีอุปกรณ์อะไรอีกบ้าง อย่างแรกเองเนี่ยนะฮะในชุดก็คงจะต้องมีเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นกล่องไลฟ์หรือกล่อง Capture หรือบางคนก็จะเรียก Capture Card ตัวกล่องตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่สำหรับการแปลงสัญญาณภาพนะฮะก็จะเป็นสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ จากตัวกล้องเข้ามาที่กล่องตัวนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของกล่องก็จะออกไปเป็น ยู เอส บี เพื่อต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตัวกล่องที่พี่ใหญ่แนะนำเนี่ยจะเป็นกล่องของ Advance Photo System ตัวนี้เองเนี่ยข้อดีก็คือว่าซอฟต์แวร์ในตัวกล่องของเขาเนี่ยนะครับปรับแต่งสี ปรับแต่งภาพ ปรับแต่งค่าต่างๆ เรียกว่าเตรียมพร้อมสำหรับการทำ Live ในไทย โดยเฉพาะเรื่องของการให้ภาพที่สวยสีไม่เพี้ยน แล้วก็สัญญาณค่อนข้างที่จะเสถียร ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าแตกต่างจากพวกกล่องไลฟ์หรือกล่อง capture ที่สั่งออนไลน์กันเข้ามานะ อันนั้นเองเนี่ยพี่ใหญ่เจอปัญหาเยอะมากเวลาที่เอามาใช้งานจริงๆ ปรากฏว่าอ่ะสีเพี้ยนบ้าง หรือว่าสเกลเพี้ยนบ้าง หรือว่าใช้งานได้แค่กล้องบางตัวกล้องบางรุ่น บางตัวเอาใส่กล่องแล้วกล่องไม่ทำงานภาพไม่ขึ้นอะไรแบบนี้ แต่สำหรับกล่องของ Advance Photo System ตัวนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าหมดปัญหาพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะซื้อมาแล้วก็เสียบกล้องเข้าไปใช้งานได้เลยทันที ข้อดีอีกอย่างก็คือว่าที่บอกว่าใช้งานได้เลยทันที เจ้ากล่องตัวนี้ไม่จำเป็นต้องลง driver นะครับ เราสามารถใช้งานได้ร่วมกับทั้งตัว Windows หรือว่าจะเป็น Mac โอ เอส รวมถึงเจ้ากล่องตัวนี้สามารถที่จะใช้งานเป็น Android ได้ด้วยนะฮะ คือนอกจากที่เราจะต่อเข้าเครื่องคอมนะฮะ เอา ยู เอส บี ต่อเข้าเครื่องคอมแล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะเอาสัญญาณ ยู เอส บี เนี่ยต่อออกมาเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือที่เป็น Android ได้ด้วย เราก็สามารถที่จะทำ Live Streaming ได้ทั้งจาก เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นตัวกล่องนะครับ หลักๆต้องมีตัวนี้สำหรับการทำ Live Streaming ต่อมาเองเนี่ยเวลาที่เราทำ Live Streaming นะฮะ อุปกรณ์สำคัญอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับ ขาตั้งกล้องนะฮะ ขาตั้งกล้องเนี่ยจะช่วยให้กล้องของเรานิ่ง แล้วก็อยู่ในมุมอยู่ในองศาที่เราต้องการอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะฮะ ไม่อย่างนั้นเองเนี่ยเราไม่รู้จะวางกล้องยังไงเนาะ ตัวขาตั้งเนี่ยนะครับพี่ใหญ่แนะนำว่าถ้าจะเลือกซื้อซื้อดีๆสักตัวนะฮะ ขาตั้งนี่ลงทุนคุ้มอยู่ยาวๆ เราใช้งานได้อีกนานนะฮะ ก็ ตัวที่พี่ใหญ่แนะนำเนี่ยจะเป็นขาตั้งของ FotoPro นะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าน้ำหนักเบาขนาดกระทัดรัดไม่กินที่ คืออย่างเวลาที่เราทำ live streaming หรือว่าทำประชุม Online เนี่ยบางทีเราก็ทำอยู่ในห้องนอน หรือว่าอยู่ในห้องของเราอยู่ในบ้านเนี่ยซึ่งมันไม่มีที่ให้กางขาตั้งอะไรได้เยอะมากนะฮะเจ้าตัว FotoPro ตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นขาตั้งที่ขนาดกระทัดรัดแข็งแรงทนทาน แล้วก็เข้ามากับหัวบอลนะฮะซึ่งหัวบอลตัวเนี้ยข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะปรับทิศทางสะดวกมากขึ้น เวลาที่เราใช้งานอยากได้มุมกล้องแบบไหนก็ปรับที่ตัวหัวตัวนี้แล้วก็ล็อกได้เลยกล้องก็จะอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการครับ นอกจากเรื่องของภาพแล้วเนี่ยนะเรื่องของเสียงก็สำคัญ เวลาที่ทำ live streaming หรือประชุม Online ถ้าเกิดเสียงอู้อี้เสียงไม่ชัดเจนเนี่ยพังหมดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ใหญ่แนะนำว่าควรจะต่อไมค์นอก ไมค์ที่แนะนำเนี่ยพี่ใหญ่แนะนำเป็นตัว Avermedia นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นรุ่น เอ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ เป็นไมค์ ยู เอส บี แบบคอนเดนเซอร์ให้คุณภาพเสียงระดับงานอาชีพ หรือว่าห้องอัดเสียงเลยทีเดียวนะฮะ ตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีมาก เนื่องจากว่าเขาเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะ ไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ย character ของเขาก็คือว่าจะเก็บช่วงความถี่เสียงได้ละเอียดมาก รูปแบบการรับเสียงของเขาก็จะเป็นแบบ unidirectional ก็คือรับเสียงจากด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัดเสียงรบกวนจากด้านหลังหรือว่าด้านข้างออกไป เพราะฉะนั้นก็จะโฟกัสเสียงของเราที่ชัดเจนมากขึ้น ตัวไมค์เองก็ใช้งานง่ายมาก เราแค่เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปที่เครื่องคอมของเรา แค่นี้ไมค์ก็พร้อมที่จะทำงานแล้ว ด้านหน้าของตัวไมค์เนี่ยเขาจะมีปุ่มกดตัดเสียง หรือว่าจะใช้เป็น volume นะฮะ ปรับตัวนี้เป็น volume แต่ไม่ใช่ volume ของไมค์นะ เป็น volume ของหูฟังนะครับเขาจะมีช่องเสียบหูฟังอยู่ด้านหลังตรงนี้ เราสามารถจะเสียบหูฟังเพื่อที่จะ monitor sound ด้วยก็ได้ แล้วก็ปรับ volume จากแป้นตัวนี้ หรือถ้าบอกว่าอยากจะตัดเสียงไมค์เราก็กด mute ตัวนี้เท่านั้นเองครับ ทีนี้พอได้ภาพจากกล้องได้เสียงจากไมค์แล้วเนี่ยอีกปัญหาที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องของแสง เนื่องจากว่าห้องที่เราทำ live streaming หรือว่าเรามานั่งประชุม Online เนี่ยมันไม่ได้แสงสวยแบบที่เราต้องการวิธีแก้ของพี่ใหญ่ก็คือว่าจัดชุดไฟเลยฮะพี่ใหญ่แนะนำเป็นชุดไฟของ NiceFoto ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในชุดของเขาเองเนี่ยจะมีหัวไฟที่เป็นชื่อรุ่น NiceFoto เอส ซี หนึ่งพัน บี ทู มีมาให้ สอง หัวด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว Reflector อันนี้จะเป็นตัว Reflector นะฮะ ข้างในเนี่ยเป็นผิวส้มด้วยนะ เพราะฉะนั้นแสงออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวกับเขามีตัว Diffuser ด้วย ถ้ารู้สึกว่า Reflector อย่างเดียวแสงแรงไปก็จะมี Diffuser มาให้ สอง สีนะครับ เป็นสีขาวกับสีส้ม เราก็เลือกได้ว่าเราอยากจะให้ไฟออกมาเป็นสีอะไร แล้วก็ในชุดของเขาเองเนี่ยก็จะมี Light Dome Pro นะฮะ เป็นตัว softbox ใหญ่ๆ อย่างนี้เลย ขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรให้มา สอง อันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าให้แสงสวยมาก ให้แสงสวยกว่า softbox สี่เหลี่ยมที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับ ตัว Light Dome Pro ตัวนี้เขามี grid มาให้ด้วยนะฮะ ก็จะทำให้แสงเนี่ยพุ่งตรงลดการกระจายของแสง และแน่นอนในชุดก็มีขาตั้งมาให้ด้วย สอง อันนะฮะ ก็เรียกว่าชุดนี้เองเนี่ยซื้อแล้วก็จบใช้งานได้เลยทันที ข้อดีของไฟ เอส ซี หนึ่งพัน บี ทู ก็คือว่าสีที่ได้ออกมาจากแสงไฟตัวนี้เนี่ยนะครับ มีความแม่นยำสูงมากค่า ซี อาร์ ไอ หรือ Color Rendering Index ของไฟชุดนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บวกนะฮะ ก็เรียกว่าสีแม่นยำมากๆ ความสว่างเนี่ยให้มาถึง หนึ่งพัน ลูเมน สว่างแบบ สบายๆนะฮะ จะใช้เป็นห้องพื้นที่แคบๆแบบนี้ หรือว่าจะใช้เป็นพื้นที่ใหญ่ๆ อย่าง สาม เมตร สี่ เมตรเนี่ย ไฟ สอง ดวงนี้เอาอยู่นะครับ แล้วก็การควบคุมตัวไฟเองเนี่ย เราสามารถควบคุมกำลังไฟได้จากแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือด้วย ซึ่งอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆ เพราะบางทีเองเนี่ยเรานั่งอยู่บนโต๊ะเนาะ แล้วก็ไฟวางอยู่คนละมุมห้องแบบเราก็ไม่ต้องเดินไปเพื่อที่จะปรับกำลังไฟสั่งงานจากตัวโทรศัพท์มือถือได้เลย แล้วก็เรื่องของตำแหน่งวางไฟ เพราะบางคนบอกว่าอ่ะได้ชุดไฟมาเสร็จแล้วพี่ใหญ่จะทำยังไงดีจะวางไฟตรงไหน ง่ายที่สุดพี่ใหญ่แนะนำอย่างนี้ครับ เรามีไฟสองดวง เราเซตไฟดวงหนึ่งให้เป็น key light หรือว่าเป็นไฟหลักของเรานะฮะ อย่างตอนนี้พี่ใหญ่เซตไฟดวงนี้ให้เป็น key light ตัว key light เองเนี่ยกำลังไฟจะสว่างกว่าดวงอื่น เราก็ตั้งกำลังไฟได้ คือตัว NiceFoto ตัวนี้เองเนี่ยเขาสามารถปรับกำลังไฟได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พี่ใหญ่ก็เซตตัวนี้ไว้สักประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับระยะทางของเราด้วยว่าตำแหน่งที่เรานั่งกับดวงไฟเนี่ยห่างกันแค่ไหนนะครับ เราก็เซตกำลังไฟตัวนี้ให้เป็นไฟหลักก็คือเป็นไฟที่ส่องสว่างภาพทั้งหมด ส่วนอีกหนึ่งดวงเนี่ยเราจะใช้เป็น fill light fill light ก็คือเป็นไฟสำหรับการเปิดเงาขึ้นมานะครับ เพื่อให้เงาไม่ได้ตกไปด้านเดียวนะฮะ มีตัวหนึ่งเป็นไฟหลักให้แสงกับภาพ อีกดวงหนึ่งเป็น fill light เพื่อจะเปิดเงา การวางตำแหน่งไฟเองเนี่ยถ้าง่ายที่สุดเองพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าวางให้เป็น สี่สิบห้า องศาจากตัวแบบ แล้วก็พี่ใหญ่เอาไฟ fill light เนี่ยนะครับวางเป็น สี่สิบห้า องศาเหมือนกัน ก็อยู่คนละฝั่งนะฮะสองด้าน สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศา เราก็จะได้แสงสวยๆสำหรับการทำ Live แล้วครับ ทีนี้มาพูดถึงการทำ Live Streaming หรือการประชุม Online ด้วยอุปกรณ์ชุดนี้กันบ้างนะฮะ เวลาที่เราทำ Live Streaming ส่วนใหญ่โปรแกรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นโปรแกรม OBS Studio นะฮะ เนื่องจากว่าโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรี แล้วก็การทำงานเนี่ยมีความยืดหยุ่น มีความเสถียรพอสมควรเลยทีเดียว คือใช้งานได้แบบสบายๆ ไม่ต้องลุ้นกับเขาเยอะ การจะเอาสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเข้าเนี่ยนะครับ ก็คือเราต้องประกอบร่างก่อน ตอนนี้เนี่ยพี่ใหญ่เอากล้องใส่กับขาตั้งแล้วนะฮะ ใช้ขาตั้ง FotoPro แล้วก็เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ อีกด้านของสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยก็เอามาต่อกับตัวกล่อง Capture Card นะครับ เอาด้านที่เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็อีกด้านหนึ่งจากตัว Capture ก็เป็นสาย ยู เอส บี นะฮะ สาย ยู เอส บี ตัวนี้เนี่ยมีมาให้อยู่ในชุดของเขาอยู่แล้ว เราก็เอาสาย ยู เอส บี เสียบเข้าไปแล้วก็ต่อเข้ามาที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค ตอนนี้คือเราต่อกล้องเสร็จแล้ว เรื่องของสัญญาณเสียงนะฮะ สัญญาณเสียงเนี่ยก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี อยู่แล้ว เพราะว่าตัว ไมค์ Avermedia ตัวนี้เนี่ยเป็นพอร์ต ยู เอส บี ออกมานะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปที่ เครื่องคอมของเราเหมือนกันนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ทั้งสัญญาณภาพสัญญาณเสียงแล้ว ในโปรแกรม OBS เราก็เข้ามาที่การสร้างซีน เพราะว่า OBS เนี่ยจะเป็นการ set scene แล้วก็มีซีนหลักซีนหนึ่งก่อน พอเรา set scene แล้วเนี่ยในซีนของเราก็ add video capture device เข้าไป ซึ่งเขาก็จะให้เราเลือกกล้องนะครับ เราก็เลือก capture device ที่เป็นกล่อง capture card ของเรา เท่านี้เองเนี่ยเราก็จะได้สัญญาณภาพออกมาแล้ว ส่วนเรื่องของเสียงนะครับ เสียงเองเนี่ยตรง audio mixer เราก็เข้าไปตั้งค่าตัวไมโครโฟน จากส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น default ของเครื่องคอม แต่ว่าเราเปลี่ยนตัวไมโครโฟนตัวนี้ให้เป็น Avermedia เท่านี้เราก็จะได้ทั้งสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสำหรับการทำ Live Streaming เรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องของการประชุม Online นะครับ ประชุม Online ส่วนใหญ่เราก็จะนิยมโปรแกรม Zoom นะครับ ก็เหมือนกันคือเราประกอบร่างชุดนี้ตามแบบนี้เลย ในโปรแกรม Zoom เนี่ยจะมีส่วนของ Setting นะครับ เราก็เข้าไปในเรื่องของการเซตค่า Video Setting กับ Audio นะฮะ เข้าไปที่ Video Setting ก่อน เราก็เลือก Camera ให้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Capture Box ก็คือเจ้าตัวกล่อง Capture Card ตัวนี้เป็นกล้องเสร็จแล้ว เข้าไปที่ Audio เลือกตัวไมโครโฟนเป็น Avermedia เอ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะได้เสียงจากตัว ไมค์ Avermedia ของเรา เท่านี้เองเนี่ยนะฮะ เวลาที่เราทำ Live Streaming หรือประชุม Online เราก็จะได้ภาพที่เป็น Professional ได้แสงสวยๆ จากชุดไฟ NiceFoto นะครับ ได้ขาตั้งกล้องที่วางและเลือกมุมได้ตามใจชอบจาก FotoPro ได้กล่อง Capture จาก Advance Photo System แล้วก็ไมโครโฟนของ Avermedia สำหรับใครที่สนใจชุดไลฟ์ชุดนี้ก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ Big Camera เขามีจัดชุดไว้ให้คุณเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับราคาสุดพิเศษ สอบถามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บิ๊กแคเมร่า ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือจะเป็น Facebook Fanpage Big Camera ส่งข้อความหาเขาได้เลยฮะเขาจะมีทีมเทคนิคคอยตอบคำถามให้นะฮะ รับรองว่าการจัดชุด Live Streaming ตรงใจคุณแน่นอน ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ